ทักทายเช้าวันเสาร์นะคะ นานแล้วไม่ได้ลงคลิป วันนี้พี่ก็จะพาเข้าป่า พาไปเก็บผักเกาหลีที่ชื่อว่าผักหนาม ผักหนามเกาหลีค่ะ ปีหนึ่งมันจะขึ้นครั้งเดียวนะคะ ปีละครั้งที่เราจะได้ขึ้นมาเก็บบนนี้ เราไปดูกันซิว่าผักหนามเกาหลี หน้าตาและต้นมันเป็นยังไง นี่คือบนเขา อุปกรณ์ในการเก็บผักขึ้นเขาเก็บผักหนามนะคะ มันก็มีตะกร้า มีถุงมือ มีกรรไกรด้วยนะคะ เพราะว่าต้นของผักหนามอ่ะ มันจะมีหนาม เนี่ย ต้นของผักผักหนามเกาหลีจะมีหนามที่ต้นนะคะ จะมีหนามอยู่เต็มเลย นี่ส่วนนี้คือยอด ส่วนนี้คือส่วนที่เรากิน ยอดผักผักหนามเกาหลีเป็นแบบนี้เอง เป็นแบบนี้ค่ะ อร่อยมากนะ ลวกจิ้มผักเกาหลี <laughs> พาขึ้นมาเก็บผักเกาหลีบนเขา ผักหนามป่าค่ะ ดูยอดนี้ ยอดใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเก็บละ นี่ อันนี้เป็นยอดอ่อนนะคะ วันนี้พี่ก้อยขึ้นมาเก็บแต่เช้า เพราะมันเป็นเช้าวันเสาร์ ถ้าเราขึ้นมาช้า อาจุมาเกาหลี ก็จะเก็บหมด ไม่ทัน ไม่ทันคนเกาหลี ถ้าคนเกาหลีอ่ะ เขาจะเอา เอาต้นไปทำยา เอารากไปทำยา แล้วยอดก็เอาไปทำเป็นอาหาร แต่ส่วนเราอ่ะ เอายอดไปกิน ไปต้มจิ้ม กินกับน้ำพริก <laughs> อันนี้ยอดใหญ่ ได้แล้วหน่อยนึง ไปค่ะ ไปต่อ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ไปไหนเลย กักตัวอยู่แต่ที่โรงงาน ทำงาน อ่า แล้วก็เข้าห้อง เพราะกลัวมากโรคระบาด เกาหลีก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ ช่วงนี้ เหลือวันละ สี่สิบ สามสิบ เมื่อวานก็ สามสิบ หรือยี่สิบหน่อยๆอะค่ะ ยี่สิบกว่าคนที่ติดเชื้อ ลดลงแล้ว แต่ก็ไม่กล้าไปไหนอยู่ดีอะ เลยช่วงหลังๆมาไม่ค่อยได้ทำคลิปลง อืม ได้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปแบ่ง ได้เยอะแบบนี้ก็ไปแบ่งน้องๆที่โรงงาน เวลาทำอะไรกินก็จะกินด้วยกัน ก็ลวกทำน้ำพริกปลาทูแล้วกันเย็นนี้เนาะ <laughs> ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างอีกสักแป๊บ แล้วก็จะลงแล้วค่ะ สายละ โอเค เจออีกต้นแล้วค่ะ พันธุ์นี้ไม่มีหนามนะคะ ไม่มีหนามที่ยอด ต้นมันเล็ก ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ถ้าต้นใหญ่ยอดจะยอดจะสวยกว่านี้เยอะเลยอะ ได้เยอะแล้วค่ะ ไป ลงกัน ลงจากเขากันได้ละ หิวข้าวแล้วค่ะ สายแล้ว